ตอนเด็กๆ เราอาจจะกลัวความมืด กลัวผี กลัวการอยู่คนเดียว หรือบางคนก็อาจจะกลัวที่สูง กลัวแมลงสาบ แต่ความกลัวนั้นมันเกิดมาจากอะไรกันแน่ ทำให้มนุษย์เราถึงต้องกลัวด้วย ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความกลัวกันครับ ความกลัวคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ที่มีไว้ป้องกันตัวเองเวลาเจอกับอะไร ที่มันอาจจะส่งผลไม่ดีกับตัวเองได้ เวลาที่เราเผชิญกับสิ่งที่ทำให้กลัว ร่างกายของเราก็จะเตือนตัวเองด้วยการสร้างเหงื่อ ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และเพิ่มอะดรีนาลีนให้เราตื่นตัวมากขึ้น ความกลัวมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเสมอไปครับ เพราะมนุษย์ในสมัยก่อนก็ใช้ความกลัว เพื่อที่จะเตือนตัวเองว่า อย่าออกไปล่าสัตว์ใกล้สัตว์ใหญ่ หากมนุษย์ไม่มีความกลัวอะไรเลย ก็คงจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ยาวนานจนถึงขนาดนี้ สาเหตุของความกลัวของคนเรานั้นมันมีหลายอย่างครับ ความกลัวมันเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ คนบางคนกลัวเพราะที่ผ่านมาอาจจะเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกไม่ดี อย่างเช่นบางคนกลัวสุนัขเพราะเคยโดนกัด บางคนก็อาจจะกลัวเพราะอาการทางกายภาพ อย่างเช่นกลัวที่สูง เพราะทำให้รู้สึกเวียนหัว สมองของคนเราจะตีความหมายความกลัวไม่เหมือนกัน ซึ่งก็จะทำให้มันยากที่จะสื่อสารอารมณ์ความกลัวนี้ไปให้คนอื่นเข้าใจ สำหรับจิตวิทยาและทฤษฎีของความกลัว เขาบอกว่าในโลกหลายร้อยปีที่แล้ว มนุษย์ไม่สามารถป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายต่างๆได้ ความกลัวก็เป็นสิ่งที่คอยช่วยเหลือเรา แต่ว่าในโลกปัจจุบันที่ภัยอันตรายพวกนี้ลดน้อยลง ความกลัวก็กลายเป็นอะไรที่เข้าใจได้ยาก เพราะสมองของเรายังคงมองว่า การพูดต่อหน้าคนเยอะๆ มันเป็นอะไรที่น่ากลัว บางทีน่ากลัวจนทำให้ร่างกายของเราสั่น จนควบคุมไม่ได้ เหตุผลก็คือ มนุษย์มองว่าการเข้าสังคม มันเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการอยู่รอด และการที่เราไม่สามารถเข้าสังคมได้ดี อย่างการพูดต่อหน้าคนอื่น ก็เป็นการทำให้พื้นที่ของเราในสังคมถูกสั่นคลอน ปฏิกิริยาต่อความกลัวของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันครับ บางคนกลบเกลื่อนความกลัวด้วยอารมณ์โมโห ส่งเสียงดังเพื่อที่จะขู่อีกฝ่าย ว่าอย่าเข้ามาใกล้นะ บางคนก็ใช้การหลีกเลี่ยงความกลัว อย่างเช่น กลัวจมน้ำ ก็เลยไม่อยากไปเที่ยวทะเล ปัญหาของคนส่วนมากก็คือ การกลัวจนไม่กล้าทำอะไร และการติดอยู่กับความรู้สึกกลัว จนบางทีลืมหาทางแก้หรือว่าหาวิธีลดความกลัวนั้นๆ พอพูดถึงความกลัว สิ่งที่คนมักจะพูดถึงร่วมกันบ่อยๆ ก็คืออาการของโรควิตกกังวล ทั้งสองอย่างนี้มันอาจจะมีอาการที่คล้ายๆกันครับ แต่ตามความหมายแล้ว ความกลัวจะหมายถึงการคุกคามจากสิ่งที่เรารู้และเข้าใจ ส่วนความวิตกกังวล มันจะเป็นอาการจากสิ่งที่เราไม่รู้ หรือภัยที่เราไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งสองกรณีมันมีสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือทำให้ร่างกายเราเกิดอาการเครียด ทำให้มีอาการเหงื่อไหล หัวใจเต้นเร็ว หายใจไม่ออก แต่สาเหตุของอาการทั้งสองอย่างจะไม่เหมือนกันครับ ความรู้สึกวิตกกังวล มันจะหมายถึงการที่เราเดินไปในซอยมืด แล้วเกิดรู้สึกไม่ดีจนมวนท้อง มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคนแปลกหน้าจะกระโดดออกมาเมื่อไรก็ได้ เราไม่ได้เห็นครับว่าภัยจะอยู่ต่อหน้าของเรา แต่เรากลับมองว่าภัยมันสามารถเกิดขึ้นได้ จนทำให้เรารู้สึกเครียดไปเอง ความกลัวของมนุษย์มันเกิดจากความไม่รู้เนี่ยแหละครับ เราสามารถอยู่เหนือความกลัวของตัวเองได้ ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรู้สึกไม่กลัวนะครับ แต่แค่อาการของความกลัวไม่ควรทำให้การตัดสินใจของเราแย่ลง กฎแรกของความกลัว ก็คือเรากลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถมองในที่มืดได้ เพราะฉะนั้น ความมืดที่ทำให้เรามองไม่เห็น มันก็เลยกลายเป็นความกลัว หรือหากเราโดนย้ายไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ ต้องเจอคนใหม่ๆ เราก็อาจจะรู้สึกกลัวได้ เพราะเราไม่เคยอยู่ในสถานการณ์นี้มาก่อน และยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่สมองของเราสั่งให้ร่างกายของเรากลัว เราก็จะรู้สึกแปลก และหากเราไม่เข้าใจชีวศาสตร์ของความกลัว เราก็จะยิ่งรู้สึกตกใจเข้าไปใหญ่ ยิ่งเราไม่รู้ เราก็ยิ่งกลัว สิ่งที่เราไม่รู้อาจจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เวลาเราข้ามถนน ต่อให้เรามองแล้วว่ามันไม่มีรถ เราก็ยังจะต้องระวังตัวอยู่ดี ความรู้สึกที่มันไม่มั่นคงกับสถานการณ์พวกนี้ บางคนก็เรียกมันว่าความกลัวครับ ยิ่งถ้าคุณไปเดินถนนที่คุณไม่เคยไปมาก่อน หรือว่าไปต่างประเทศ ความกลัวพวกนี้ก็จะยิ่งมีผลมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ในส่วนของความกลัวเพราะความไม่แน่นอน ขอยกตัวอย่างตลาดหุ้นละกันครับ การซื้อขายหุ้นทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือทั้งหมด โดยที่มีตัวเลขผลประกอบการมาเป็นตัวช่วยสนับสนุนการตัดสินใจ การที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ถึงกำไร ขาดทุนอย่างแน่นอน มันจะทำให้เราทำตัวไม่สมเหตุสมผลมากขึ้น และยิ่งเรากลัว เราก็จะยิ่งรู้สึกว่า เราควรที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ทีนี้เรามาดูความกลัวสิบอันดับที่ทำให้ชีวิตของคนส่วนมาก ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเท่าที่ควรกันนะครับ ความกลัวข้อแรกก็คือกลัวการเปลี่ยนแปลง ในปัจจุบันที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มันมีระบบดิจิตอลที่กำลังเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องธุรกิจของโลก ผมเชื่อว่าเราทุกคนหนีไม่พ้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเร็วหรือว่าช้านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเป็นความจริงของโลก แต่ก็มีคนจำนวนมากที่กลัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ บางคนก็พยายามที่จะหลีกหนีหรือว่าต่อต้านมัน ความกลัวนี้มันจะทำให้เราพลาดโอกาสมากมายในชีวิตนะครับ และส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตของทุกคน ที่จะต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้ได้ด้วย ความกลัวที่สองก็คือความเหงา การกลัวความเหงามันจะทำให้เราไม่อยากที่จะต้องอยู่คนเดียว และมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น หรืออาจจะทำให้เราเสพติดโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป จนลืมใช้ชีวิตจริง ซึ่งแม้การมีความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ดี หรือใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแก้ปัญหาการกลัวความเหงา จะช่วยให้เราหลีกหนีความกลัวในข้อนี้ได้ แต่การที่เรามีความสัมพันธ์ที่แย่ มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและชีวิตในด้านอื่น ซึ่งก็ไม่แพ้ข้อเสียของการติดโซเชียลมีเดียเลยทีเดียวครับ ความกลัวต่อไปก็คือความกลัวความล้มเหลว ความกลัวข้อนี้มันเป็นความกลัวที่พบในคนจำนวนมาก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าอายที่จะล้มเหลว และทำลายการนับถือตัวเองของเรา บ่อยครั้งครับที่ความกลัวความล้มเหลว ทำให้เราหลีกเลี่ยงที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่เราไม่มั่นใจ ว่าเราจะทำมันสำเร็จหรือไม่ แต่สุดท้ายมันก็ส่งผลให้เราพลาดโอกาสดีๆจำนวนมาก หรือแม้แต่พลาดโอกาส ในการที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลว ซึ่งจะเป็นบทเรียนที่ทรงพลังในชีวิต ในการทำให้เราประสบความสำเร็จเช่นกันครับ การกลัวถูกปฏิเสธ อันนี้หลายคนกลัวที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ เพราะว่าเรากลัวการถูกปฏิเสธ หรือแม้แต่การขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างกับใครสักคน ที่เราคาดว่าเขาจะต้องปฏิเสธเรา ไม่ว่าการกลัวการถูกปฏิเสธในรูปแบบใดก็ตาม มันจะทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย และก็เสียโอกาสมากมายในชีวิต แค่เพียงเราจะกล้าขอหรือกล้าที่จะทำมันนะครับ ต่อไปคือกลัวความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนมันจะทำให้เรารู้สึกกังวลกับอนาคต ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตมันก็คือความไม่แน่นอนครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือการที่เราไม่ทำอะไรเลย เพราะความกลัวของเราจะไม่ทำให้เราก้าวไปที่ไหน ผ่านไปห้าข้อแล้วนะครับ มาถึงข้อที่หก กลัวสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากว่าชีวิตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และเราก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และให้ผลของการกระทำของเราในวันนี้ มันเป็นรากฐานของวันพรุ่งนี้ของเรา บางคนกลัวความเจ็บปวด ซึ่งก็เป็นความกลัวในข้อที่เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางกาย หรือความเจ็บปวดทางใจ ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่อยากจะเผชิญกับมัน จนบางทีเราไม่สามารถจะสร้างทักษะหรือประสบการณ์ใหม่ๆ หรือแม้แต่รักใครสักคนด้วยใจจริง มันทำให้เราไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจังได้ ต่อไปคือกลัวถูกตัดสิน อันนี้มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้ว ที่จะไปตัดสินคนอื่นจากประสบการณ์ของตัวเอง หรือมุมมองของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่มีใครในโลกใบนี้นะครับ ที่จะหนีพ้นความจริงข้อนี้ไปได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าหากเรากลัวการถูกตัดสินมาก จนทำให้เราไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และต้องเสแสร้งเพื่อทำให้คนอื่นมาชอบตัวเรา หรือยอมรับเราตลอดเวลา อันนี้มันจะทำให้เราไม่มีความสุขกับชีวิต และขอให้เชื่ออยู่เสมอครับว่าเราไม่สามารถทำให้ใครมาชอบเราได้ทุกคน ความกลัวที่เก้าคือกลัวดีไม่พอ นี่ก็เป็นอีกความกลัวที่มีอยู่ในคนจำนวนมากเช่นกัน การกลัวว่าเราจะดีไม่พอ มันจะทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง เพราะเราไปตีค่าความสามารถของเราต่ำ หรือกลายเป็นกลุ่มคนที่สมบูรณ์แบบมากเกินไป เพื่อที่จะพยายามทำอะไรให้มันดีที่สุด พยายามจะแสดงผลงานบางอย่างให้ใครสักคนยอมรับนะครับ และความกลัวอันดับที่สิบ ก็คือการกลัวขาดอิสรภาพ อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นครับว่า ความกลัวในระดับที่พอดีมันจะช่วยป้องกันเราจากอันตราย หรือช่วยให้เรารอบคอบมากขึ้นในการทำอะไรสักอย่าง แต่ถ้าหากเรามีความกลัวมากจนเกินไป มันก็อาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของเรา การกลัวขาดอิสรภาพอย่างเช่น คนบางคนไม่ยอมรับงานประจำที่มีรายได้ที่มั่นคง เพราะว่ากลัวขาดอิสรภาพในการดำเนินชีวิต ซึ่งผลที่จะตามมาก็คือขาดความมั่นคงทางการเงินเป็นต้นครับ แล้วเราจะมีวิธีเอาชนะความกลัวได้อย่างไร ผมคิดว่าเวลาคนที่เขาอยากจะชนะความกลัว เขาก็ไม่ได้อยากให้ร่างกายของตัวเองขาดความรู้สึกกลัวหรอกนะครับ แต่สิ่งที่คนอยากได้ในการเอาชนะความกลัว ก็คือการเอาชนะอาการไม่ดีของความกลัวนั่นเอง อาการที่ไม่ดีของความกลัวอย่างเช่น กลัวจนไม่กล้าทำอะไร กลัวจนรู้สึกโมโหโดยไม่รู้ตัว หรือว่าบางคนอาจจะกลัวจนต้องตีตัวเองออกห่างจากสิ่งดีๆในชีวิต สิ่งแย่ๆที่เกิดจากความกลัวพวกนี้ เราคงอยากจะลดให้น้อยลงให้ได้ มันมีหนังต่างประเทศหลายเรื่องครับ เขาบอกว่าความกล้ามันไม่ใช่การปราศจากความกลัว แต่มันคือการเลือกจะทำแม้จะมีความกลัวอยู่เต็มหัวใจ แต่ก็อย่างว่านะครับ ชีวิตมันไม่ใช่หนังฮอลลีวูด ความกล้ามันก็อธิบายยาก เรามองว่าการเอาชนะความกลัวก็คือการตั้งสติกันดีกว่า แต่การตั้งสติมันทำได้ยังไงกันล่ะ ในมุมมองของการเอาชนะความกลัว การตั้งสติมันก็คือการพยายามเข้าใจจิตใจและร่างกายของตัวเราเอง ทำไมเราถึงกลัว และอะไรที่มันทำให้เรากลัวกันแน่ ยกตัวอย่างเช่น หากเราบอกว่าเรากลัวที่สูง ทีนี้มันต้องสูงแค่ไหนเราถึงจะกลัวมัน ถ้าสูงสิบเมตร เราจะกลัวไหม แล้วถ้าห้าเมตร สามเมตร หนึ่งเมตร สิบเซนติเมตร มันเป็นยังไง การค่อยๆเรียนรู้จุดอ่อนของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็ทำให้เอาชนะความกลัวนั้นได้มากขึ้น ไม่ว่าความกลัวนั้นจะมีเหตุผลมากแค่ไหน เราก็จะรู้สึกว่าความกลัวนั้นมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอีกต่อไป ดังนั้นหากคุณเป็นคนที่มีความกลัว หรือว่าความวิตกกังวลมากเกินไป จนบางทีมันอาจจะรบกวนการใช้ชีวิต ผมมีคำแนะนำที่ดีที่สุดเลย ก็คือการหาศูนย์รักษาความกลัวนี้ แต่ถ้าอาการของคุณมันไม่ได้มีมากขนาดนั้น ให้ลองใช้วิธีต่อไปนี้ดูนะครับ อย่างแรกคือการให้ตัวเองได้อยู่กับความกลัวอย่างน้อย สองถึงสาม นาที หายใจเข้าออกและก็บอกกับตัวเองว่า ความกลัวมันเป็นเรื่องธรรมดา มีเข้ามามันก็มีออกไปได้ หลังจากผ่านไป สองถึงสาม นาทีแล้ว ให้พยายามหาอะไรมาหล่อเลี้ยงตัวเอง อาจจะเป็นการโทรหาเพื่อน หรือว่าครอบครัวของคุณ หรือว่าออกไปทำกิจกรรมอะไรที่คิดว่าจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น วิธีต่อไปก็คือจดสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะขอบคุณ และทำรายการสิ่งของพวกนี้ออกมาดูครับ ว่าเวลาที่คุณรู้สึกแย่ เราจะเติมอะไรพวกนี้ให้ใจตัวเอง การออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ เพราะจะทำให้สมองของคุณได้โฟกัสไปในเรื่องอื่นที่ไม่ได้ทำให้คุณกลัว คุณอาจจะแค่ออกไปเดินเล่นไม่กี่นาที หรือไปวิ่งหนึ่งชั่วโมงก็ได้ และหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จแล้ว คุณก็จะรู้สึกว่ามันเริ่มมีพลังและก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น นอกจากนี้การใช้มุกตลก เพื่อที่จะมาปรับมุมมองความกลัวของเรา ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำได้เช่นเดียวกัน คนที่สามารถหัวเราะเรื่องราวความกลัวของตัวเองได้ จะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่าเดิมครับ และสุดท้ายก็คือการชื่นชมความกล้าของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณกล้าลองทำอะไรใหม่ๆ หรือกล้าท้าทายความกลัวของตัวเอง ให้คุณพยายามหาวิธีให้รางวัลตัวเองนะครับ และเรียนรู้ว่าความกล้ามันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝน ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าข้อสำคัญมันก็คือเราต้องไม่โทษตัวเองในเรื่องของความกลัว และเราต้องไม่คิดว่าความกลัวมันจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือเรื่องน่าอาย คนเราจะพัฒนาได้เมื่อเราสามารถยอมรับปัญหาของตัวเองได้ หากเรายอมรับความกลัวของตัวเอง และหาวิธีก้าวข้ามความกลัวได้ทีละเล็กทีละน้อย เราก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ อย่าไปฟังความคิดในแง่ลบที่มันอยู่ในหัวของเรา สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากให้ทุกคนได้ใช้ความกลัวของตัวเองให้เป็นประโยชน์ครับ ให้ใช้ความกลัวในการกระตุ้นตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือมีพลังใจให้มากขึ้น อย่างเช่น การใช้การกลัวความล้มเหลวให้เป็นแรงจูงใจในการทำงาน หรือใช้ความกลัวป่วย ให้เป็นแรงผลักดัน ให้ตัวเองได้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ผมไม่คิดว่าความกลัวมันจะเป็นเรื่องที่แย่เสมอไปครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องหาวิธีอยู่กับความกลัวในปัจจุบันให้ได้ และหาวิธีก้าวผ่านความกลัวที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลง ความกลัวมันจะเป็นสิ่งไม่ดี ก็ต่อเมื่อเราปล่อยให้ความกลัวมาบงการชีวิตเรามากเกินไป แต่หากเราทำอะไรอย่างมีสติและก็มีเป้าหมาย การนำความกลัวเล็กน้อยมาใช้ประโยชน์ ก็จะไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ อารมณ์และความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราเป็นมนุษย์ แต่หากเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง เรียนรู้ว่าจุดไหนมันคือความพอดี เราก็จะเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าตัวเราในเมื่อวาน